99 10 10 11 11 โห เดี๋ยวนี้จะคอยติดตามโปรโมชั่นเซลล์ได้ยังไงทัน นินจาของเราก็ทำงานกันแบบไม่หยุด เพื่อส่งพัสดุให้คุณถึงบ้าน ด้วยโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนแบบนี้ ได้เวลาซื้อ iPhone ที่คุณอยากได้มานานแล้ว โดยเฉพาะตอนนี้ที่ราคาถูกลงไปตั้ง 25 เท่า คุณอาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการสั่งของไปแล้วไม่ได้รับ คุณก็เลยเลือกใช้บริการเก็บเงินปลายทาง เพื่อที่จะจ่ายเงินตอนที่ของมาถึงมือคุณแล้วจริงๆ ในที่สุดพัสดุของคุณก็มาถึง คุณจ่ายเงินแล้วก็เปิดกล่องออกอย่างตื่นเต้น เพื่อที่จะพบว่าคุณได้รับ ก้อนหินเหรอ แล้วคุณก็ได้รู้ตัวว่าคุณถูกโกงเข้าแล้ว คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องของการโกงผ่านบริการเก็บเงินปลายทางหรือ COD Scam มาก่อน ที่ลูกค้าจะถูกหลอกให้จ่ายเงินค่าสิ่งของที่ไม่ได้สั่งซื้อ หรือเป็นของที่ไม่ตรงกับที่สั่งไว้ ส่วนใหญ่บริษัทขนส่งพัสดุก็ไม่มีข้อมูลที่จะสามารถติดต่อโดยตรงกับผู้ขายเหล่านี้ได้ แล้ว COD Scam มีขั้นตอนการโกงยังไงกันล่ะ Scammer COD โดยทั่วไปแล้วจะปลอมเป็นผู้ขายชาวต่างชาติที่ทำท่าทีเหมือนเป็นผู้ขายจริงๆ มักจะหลอกผู้ซื้อที่ไม่ได้สังเกตด้วยเว็บไซต์หรือโฆษณาที่ปลอมขึ้นมา เพื่อที่จะเสนอตัวเลือกการจ่ายเงินแบบเก็บเงินปลายทาง หลังจากที่สั่งซื้อของแล้ว สแกมเมอร์ก็จะติดต่อไปยังผู้รับบริการขนส่งสินค้า ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางเชื่อมต่อผู้ขายชาวต่างชาติกับนินจาแวนเพื่อให้นำพัสดุไปส่งที่บ้านของลูกค้า เมื่อนินจาแวนนำพัสดุไปส่งให้กับลูกค้า เราก็จะทำการเก็บเงินในนามของผู้รับจัดการขนส่งสินค้า ยอดเงินที่เก็บได้ก็จะถูกโอนไปยังผู้รับจัดการขนส่งสินค้า ผู้ที่จะโอนเงินจำนวนนี้ต่อไปยังสแกมเมอร์อีกที และพอลูกค้าจะสามารถเปิดพัสดุได้ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสินค้าแล้วเท่านั้น มันก็สายเกินไปแล้วตอนที่ลูกค้ารู้ตัวว่าโดนโกง ทุกวันนี้การโกงประเภทนี้สามารถพบเห็นได้บ่อยขึ้น ในขณะเดียวกันสแกมเมอร์เองก็สร้างกลยุทธ์ใหม่ๆขึ้นมาหลอกคนอยู่เรื่อยๆ วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองก็คือการตื่นตัวรู้เท่าทันอยู่ตลอด นี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการโดนโกงผ่านบริการเก็บเงินปลายทาง COD Scam ได้
1
ศึกษาข้อมูลและซื้อสินค้าจากเว็บไซต์และผู้ขายที่เชื่อถือได้เท่านั้น 2. เมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ให้คุณเลือกการจ่ายเงินที่ไม่ต้องใช้เงินสด 3. เมื่อราคาสินค้าดูดีเกินความเป็นจริง ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นการหลอกลวง 4. หากคุณสั่งซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทาง อย่าลืมแจ้งให้สมาชิกในครอบครัวของคุณทราบ เพื่อที่พวกเขาจะได้คอยรับพัสดุ 5. หากคุณสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติในพัสดุที่ได้รับ อย่ารับพัสดุ และอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือที่อยู่กับไปรษณีย์อย่างง่ายดาย และได้โปรดอย่าไปว่าคนส่งพัสดุครับ พนักงานส่งพัสดุแค่ทำงานขนส่งตามหน้าที่ไม่ได้รู้ว่าอะไรอยู่ในกล่องพัสดุที่พวกเขาส่งมา จำไว้ว่า นินจาแวนไม่มีการติดต่อโดยตรงกับผู้ขายเหล่านี้ หากคุณตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง COD นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ติดต่อและยื่นเรื่องผ่านแพลตฟอร์มของ นินจาแวน เมื่อทาง นินจาแวน ได้รับทราบ หลังจากการตรวจสอบเราจะทำการคืนเงินให้ท่าน เรายังทำงานใกล้ชิดกับผู้ส่งสินค้า เพื่อระบุและขึ้นบัญชีดำมิจฉาชีพเหล่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นถูกหลอก ที่ นินจาแวน เราใส่ใจในการปกป้องลูกค้าและคนที่คุณรัก อย่างไรก็ตาม การขึ้นบัญชีดำไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา 100% เนื่องจากมิจฉาชีพเหล่านี้อาจเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์หลายแห่ง หรือใช้ผู้ส่งสินค้ามากกว่า1ราย นี่คือเหตุผลสำคัญที่เราต้องทำงานเพื่อต่อสู้กับกลโกง COD ไปด้วยกัน